สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของพ่อบุญมานะครับ ในงวดนี้เพิ่นฝันต่องวดพี่น้องได้เลขสามตัวนะครับเพิ่งฝันว่าได้ล้มงัวนะครับ อยู่บ้านเลขที่นะครับ ของพี่น้องเพิ่นนะครับแล้วก็ฝันเห็นคนตายพี่น้อง เพิ่นให้ตัวใดลองไปติดตามเลขสามตัวของพ่อบุญมากันเลยครับ ครับคุณพ่อบุญมาครับ วันนี้มาตามคุณพ่อนะครับ บ่ได้มางวดสองงวดแล้ว มาหาพ่ออยู่หน้าไปเห็น พ่อไปเลี้ยงงอกไหมบ่
ไปเลี้ยงหม้องใหม่ไปเลี้ยงนาดง
หน้าดงเนาะอืมก็ย้อนบ่เลย มาหาพ่อสองเที่ยสามเที่ยไปเห็นแล้วนะครับ ก็เลยบ่ได้ลงให้ วันนี้ก็มาตาม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดเด้อนะครับแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี อืม งวดว่าหันก็บ่ได้มาตามเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้มาตาม
ครับ เป็นไงพ่อ คือว่าได้กินของกับตัวมึงหั่นน่ะ
เออ
<laughs> โอ้ยน่าเสียบเนาะ
เอออยู่ เศร้า
เออบักทุเรียนมาแพงบ่สู่อึ้งเด้อ ทุเรียนเนี่ยเขาว่าเท่าไหร่ก็โลละ สองร้อย สามร้อยเนาะ
เออเงาหลายกว่านั้นเลยติ
อึ้ง อึ้งโลละหกร้อยแล้วของใคร <laughs> กินของแพงตัวอีพอเนี่ยนะเออ บ่ได้ว่ากินทุเรียนแพงก็บ่เงินดอกบ่สู่
บ่คือเออเด็ก
อึ้งดอกเนาะกับเฮ็ดพอเนาะพอเนาะ
เออหามันก็ได้กินงาน
เฮ็ดพอกับแพง นะครับ โอ้นะครับกินของบ้านเฮาเนี่ยนะมันจะปลอดภัยแข็งแรงนะครับของตลาดกับวิทยาตัวอย่างนะพอเนาะอืม วันนี้ก็พอดีมาตามความฝันคุณพ่อให้แบ่งปัน เอฟ ซี นะครับลอง ถามความฝันพ่อเบิ่งแล้วว่าฝันดีป่ะ เอาพ่อเมื่อนี้ฝันดีป่ะครับ
ก็ฝันอยู่ละมันก็ฝันเมื่อคืนนี่ละฝันฝันที่แล้วมา
ครับผม
อืม หรือว่าเขาบอกเขาพากันเว้ากันว่าห่วย
อืม
ที่ตาได้ ร้อยโอ้ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดได้ว่าซั่น
อันนี้คือยังพอ
สิมันคะแนนเขาไปจั่งซั่นตัว
เดี๋ยวเอาบอกไหมนะท่านงงๆอยู่
เขาเขาเรียกตั้งไป
เขาเรียกตั้งหรือยังพอ
เขาสิแม่นเขาเรียกตั้งตัวจังว่าฝันว่าไปจั่งซั่นเขาเรียกตั้งนายกมันหั่นนี่
ครับโอ้
จังว่ามาฝันเอา
ว่าเขาได้คะแนนเท่าไหร่กันวะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
เขาร้อยเจ็ดสิบแปด
เออบ้านนี้เขาเลยว่า
โอ้ย
เฒ่าย่องเลยมาเอางัวไปขากิน แต่ว่าเขาไม่งัวมาใส่แต่ว่าเขาไปจับมาขา
อืม เขาเอาเอามาป่ะพอ
หือเอางัว
เขาลากมาเล่นวะเห็นเล่นป่ะวะ
เออ แต่ย่องน่ะเป็นผู้ขาแล้วมาแท่ง เอาธรรมดางัวขางัวคือแท่งทั้งหลังนี่คือแท่งท้องลมปงองอยู่ว่าซั่นว่า
อืมพอยงยงใดวะ
ย่องผู้ตายไหม
ยงหมู่สามหรือยงใด
เออย่องผู้สามไหมย่องแค่เพ่นไหม
เอ้า อุ้ย
เป็น
ก็เว้าถึงแต่ว่า
ฝันเนาะ
ว่าผมก็ฝันเห็นเพิ่นวังมื้อวานมื้อก่อนนี่แหม
ฝัน
ฝันว่าไปขายเขาสินงัวเป็นสี่ห้าโลมาให้ผมเป็นก้อนบางอย่างหน้าบ้านเพิ่นแหม
เอาไปเบิ่งบ้านเลขที่เขานำเด้อ
ฝันคล้ายกัน
บ้านเลขที่ก็เก้าสิบเจ็ดแล้วพ่อ
เก้าสิบเจ็ดเด้อ
นั่นนั่นนั่น
เอ้า
เพราะว่า หมอเลยก็ฝันเกี่ยวว่าเขา
ฝันว่าจะลงไปมื้อเช้านี่เนาะแม่ตื่นเนาะ
เขาเอาเนื้อมาให้ก่อนบักใหญ่เฮียนพญยงฝันเข้ากัน
เออ
อื
อ้าว
ม
ก็เปิดเบิ่งอันนี้ว่าบ้านเลขที่เก้าเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด
เอาเนื้อมาให้ก่อนบักใหญ่
เออ ก็เลยบอกว่าไปซื้อเรามา นำไปเด้อพญามา ไม่แน่เออเออว่าซั่นเว้าไปนะเนาะ
ครับ
อยู่ในความฝันเฮา ไปไปซื้อดอกยายสูนี่ก็ว่าพ่อลุง เอาน้ำส้มมาข่อยจะกวดนี่เด้อข่อยบ่กินเหล้าน้ำเพิ่น
อืม เจ้
นะสูกบนี่แหม
ครับครับ
บ้านเดียวกัน
อืม
โอ้
ก็เริ่ม ยางบ่ทันฮอดสถานการณ์เนาะดอกเออก็บ่ยาวเนาะก็เลยเมียซั่นบ่ว่า
อืม ครับ
อ๋อ
แต่ว่าฝันเห็นพ่อยงมันมันออกอายุดีๆเด้อพ่อ
ก็จังว่านั่นล่ะนี่
อายุเพิ่นหกสิบเอ็ดปี
จังได๋โอ้
ออกประจำเลยไอ้ฝันเห็นพ่อยงนี่มีสองอย่างเท่านั้นซื้อเลขบ้านกับเลขเฮียน
หกสิบบ่แม่น
หกสิบเอ็ด
เออแม่นซื้อเลขเฮียนกับ
หกสิบเพิ่นตายเพิ่นว่าทันได้เงินอยู่เดะจำได้อยู่
เออบ่จะมันมันมาออกหกสิบเอ็ด
แล้วบ่ทันได้เงินผู้เฒ่าอยู่เดะ
แต่ว่าบ้านเลขที่เขาเจ้า
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดแต่ว่าเราเขาสิเติมให้
อือมันก็เข้ากัน
อืมเก้าสิบเอ็ดเออหกสิบเอ็ด
เป็นหกสิบเอ็ดเนาะ เออมีส่วน
หกสิบเอ็ดปีเพราะว่า
เพราะว่าคนตายมัน
ฝันเห็นพ่อยงนำใดมันออกรถหกหนึ่งกับอันเลขบ้านเพิ่น
ก็สิได้เขียนถือไว้
อืมวันนี้เมาเลยก็มาฝัน ว่าอัน พี่สาวกับพี่เขยที่ตายไปแล้วเนี่ยมาจอดรถหน้าบ้าน ว่าเดี๋ยวเมียหมอปลาเป็นพวกเนี่ยไม่ผมว่าอันพี่เกณฑ์เอามาเลยมาแบ่งอยู่หน้าบ้านพยง บ้านเลขที่เก้าสิบเจ็ดหมู่สาม มาตรงกับพ่อนี่นะพ่อให้มาเก้าเจ็ดแปดเนาะ ว้ายผมก็เน้นเก้าเจ็ดพี่แล้ว
เขาเอางัวไปขาอยู่ไสอยู่เรือนเพิ่นติอยู่เรือนไปปานเนื้ออยู่เรือน
ไปเฮียนได้พอ
ปานเอา
ไปเงี้ยที่ตาเด้
เรือนพญายง
อืม
แต่ว่าที่เขาย่งเป็นผู้ขาเด้
โอ้ยทยงเป็นผู้ขา
เดี๋ยวเฮียนติกา
เออ
เฮียนติกาจักนั่นบ่พอ
บ้านเลขที่เด้
เออจักบ่
หนึ่งสอง หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่เป็นเลขบ้านเนาะ
เออของพ่อหนึ่งสองห้าบ้านเลขบ้าน
หกหนึ่ง
อืม
หกหนึ่งมันอิหยังอายุ
อืม
อัน
อืม
หนึ่งสองสี่ ของที่ตาบ้านเลขที่เขานะ
ที่เอางัวไปข่าวพอ
เออเขาเอางวดไปขามาหัน
ก็สิได้
อ้าวคือคือเข้ากัน
งัวเดี๋ยวผมมักนำเลยพอ เพราะว่าอันพี่
นั่นละย่งนะ
พี่ยงนี่
พญายงฝันว่าเขาเนื้อไปแบ่งอยู่เรือนเพิ่น
เนาะ
อืมพอก็ว่าขางงัวไหม
พอ นั่นละนั่นละ
ก็สิว่างงกันไหม เอามาฟัดไว้เนี่ยคือกันแทนเด้
อืมเขียนใหม่ติ
เห็นไหมมัน บ่ได้คิดว่าสิมีอีกนะ
เอา
อืม
เขียนตัวใหญ่หน่อยจังว่า <laughs> อุ้ยฮ้อนแท้เนาะ
ฮ้อนเว้ย
เจ็ดแปดอืม
เออ
แต่ว่าอาบน้ำเพิ่งนั่นจังมาหรือมันฮ้อนอาบปุ๊บน่ะ
โอ้ยมันฮ้อน ฮ้อนคักโพด
จังว่าเป็นสักเงี้ยๆมากเว้ย
มันเป็นลมเด้อฮ้อน
บ่แม่นนี่มันบ่แม่นแนวเรื่อง
เนาะมันบ่เป็นหยังมันสิ
อัน
อืมสั้นนั่นวะ
เป็นลม
อันนั้น
มันร้อน
หิวข้าวหลาย หิวข้าวหลายเป็นซ้ำ
บ้านนี่ บ้านที่เขาขายงวดบ้านที่เท่ากับพอ
หนึ่ง สี่สอง
หนึ่งสี่สอง
เออ
บ้าน
หมู่หนึ่งน้อยละ
บ้าน
ลุงเรื่องพาอยู่ที่เนี่ย
บ้านเบอร์ก็พอ
อันลุงเรื่องหรือเอาที่ตาก็ได้นะ
โอ้ที่ตาเนาะ
ลองไปตา
เออเอาที่ตารถจังไง
อืมก็สิ
อืม
บ้านนั้นนายกตาติ
อืม ข้างงัวเนาะ
เอาวัว
อืม เอาก็สิเฮ็ดสองอันเนาะ อืมเพื่อว่าให้ พี่น้องบ่งงเอาอายุพยงนำ อายุพยงที่ขา
เนี่ย
ขาเนี่ยเนาะพอเนาะ
เออ หกสิบเอ็ดปีเลยที่
อืมครับ
คือมางสันติ
นั่นสั่นพอแต่ฝันเห็นพยงเนี่ยมันบ่ออกเลขบ้านก็ออก กับอายุ
อยู่บ่รอดละเออ
สำนั้นน่ะพอตามเคยฝันเห็นนำเลย
อืมอืม
บ่ค่อยผิดหวังไงฝันเห็นเราให้ ซื้อสองอันนี่แหละแล้วก็บ่ตีอื่นดอก อืม เนาะ บ้านที่ขางวกก็เอาผู้ใดมักก็ซื้อเนาะพอเนาะ
โอ้ยก็ส่วนตัว
นะคือกันเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
หกหนึ่งหกสิบเอ็ดปี
เออ เออ
อืม
อันนั้นก็สี่สิบสองอีหยัง
เออ
สี่สิบสอง
สองเลขบ้านเด้ที่บ้านทิตาเด้
เออนึกบ้านติดตา
เออ อ่ะตามนี้เนาะ
เออคือกันละ
อ่ะคือแล้ว เอานะครับ พอบุญมาเนาะมีเป็นฝันว่าเขาเจ้าเลือกตั้งหรือจังไดนี่แหละแต่คะแนนเสียงเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ วันนี้พ่อยงนะครับ
ไปติดตัว
บ้านทิศหมอรวยนี่แหละพ่อยงเสียชีวิตไปแล้วนะครับจึงงัวมาขานะบ้านพ่อตาเนาะบ้านทิศตาในบ้านเลขที่หนึ่งสี่สองหม่องขางัวนะครับ วันนี้เพิ่นว่าหมอรวยนี่ก็ฝันว่าได้สิ้นเนี่ยนะครับได้เนื้อ ภรรยาหมอปลานี่เอามาแบ่งให้อยู่หน้าบ้านพ่อยงบ้านเลขที่เก้าสิบเจ็ดหมู่สามนั้นแล้วมาตรงกันกับพ่อให้มาเนี่ยคือเก้าเจ็ดแปด ส่วนอายุพ่อยงเนี่ยฝันให้น้ำใดมักออกอายุเพิ่นคือหกสิบเอ็ดปีเด้อนะครับไอ้ไตดีก็สิเป็นหกสิบเนาะ แต่ว่าเพิ่นขึ้นโลงให้ปีหนึ่งก็เลยเป็นหกสิบเอ็ดแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักออกหกสิบเอ็ดนี่แหละพอตามฝันที่เราสุเทียก็ได้นะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับความฝันของพ่อบุญมาเนาะ มักตัวได้หรอพ่อให้มัก เลขสามตัวน่ะ
โอ้ยก็มา เก้าเจ็ดเก้าแปดนี่ล่ะ
โอ้มาเก้าเจ็ดเก้าแปดเด้อนะครับอ่ะนะครับก็ตามนี้เด้อนะครับเก้าเจ็ดเก้าแปด สำหรับความฝันของพ่อบุญมาเนาะครับ เมื่อเดี๋ยวมาตามสองงวดแล้ว <laughs> หาพ่อพ่อกันพ่อแล้วเทีย เทียพอเรางวดไปเลี้ยงทงอยู่นี่อืม โอ้เนาะฝัน ตรงกับเบิร์ดเนี่ยนี่
ฮ้อนเถิดบ่
คือใกล้กัน
หลวงตาวัดป่าเป็นตุ้ย
สิตายแล้วฮ้อน
หลวงตาวัดป่าก็ให้มา
ตัวเดียวกันนั่น
ตัวเดียวกันเพิ่นให้มาแต่ละคือ
เออมันยังกลับสับคนละถือ
เปิดเบิ่งก็ได้ตัวมัน
หลวงตาวัดป่าให้มา
หลวงตาวัดป่าเดี๋ยวเปิดเบิ่ง
เจ็ดหกแปด
อืม
ถ่ายมาบ่หั่นแหม
ซ้ำตัวเดียวกันแล้วมันยังคนละเสีย
พอเปลี่ยนหูกลับหัวซื่อ
เจ็ดหกเจ็ดหกแปดนี่
เออเจ็ดหกแปด
อืมเอาคือตรงกันโดยบังเอิญเด้อ
เจ็ดหกแปดเพิ่นให้มา
ตรงฮอดหมอรวยเด้อบาดเนี่ย
อันนี้อันนั้นเจ็ดเก้าแปดเจ็ด
เออนี่
อืม
หกแปด
ก็แปดก็
ถ้าหลวงตาวัดป่ามาหั่นเนาะ ซ้ำตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ตัวเดียวกัน
แต่ซ้ำตัวเดียวกันแล้วมันซับหัวซับหัวคือกัน
มันหงเลี้ยงมาถึก มันนะ
บ่อันมันหกกับแม่เป็นเก้าไหม
อืม
ปิดแต่หกกับเก้า
เออของของหลวงตาแล้วเป็นหกของพ่อมาเป็นเก้า
มองหันเพิ่นให้ถูกเด้แต่ว่ามันหกเป็นเก้าสามตัวเนาะ
อืม ครับสามตัว
นั่นล่ะมันก็เพิ่นก็บอกแน่ซ้ำนั่นล่ะเรื่องบอกแล้ว
แน่เติบแล้วเฮาเอ้ยสว
ของ
อืม
พาผมมาบอกแกล้งมาเลยเพิ่น
หลวงตา
เออ
สิไปนิดๆติเด้
คือกัน
ครับ
เพิ่นไปเอาเนาะแนวเพิ่นสักข้อไล่เห็นบ่
อืมอืม
โอ้ยมันราคาข้ออาตมานี่
เออ
ป้าไปเล่นกับค่าข้อนี่นะค่าข้อนี่เพิ่นสักเลยเก่าไล่ลงกลมเลย
<laughs> ออกยังหรอวะ
ออกเก้าหาแล้วเนาะเมื่อมันก็จับสิเนาะ
โอ้ ยมือหาวเด้
เออ
โอ้ยนั่นแหละเพิ่นพามันสิไปจังซี่ล่ะ
เออ อันนี้มันก็ว่านั่นล่ะคุณเก้า
เพิ่นก็บอกว่าอันหกสามศูนย์
นั่นล่ะเอาซ้ำนั่น
มันก็เก้ามันก็ออกสามศูนย์เก้าล่ะ
ก็เป็นละ เพิ่นก็เป็นพระอยู่แล้วแล้วก็เป็นน้ำเก่าเลยเนาะ
นะ
ตัว
สิ
แม่นแม่นแม่นนะนะครับ
เดียวกัน
อืม
เอาก็สรุปนะครับว่าพ่อบุญมาเด้อนะครับวันนี้ฝันว่าเขาเจ้าเลือกตั้ง พ่อยงที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ จึงว่ามาขาบ้านเลขที่หนึ่งสี่สองบ้านทิตาเด้อนะครับ แต่ว่าในฝันเนี่ยเขาบอกว่าคะแนนเสียงนะครับ
แม่น
เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดเด้อนะครับบัดนี้พ่อยงที่ขางัวนะครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่สองเนี่ย
ว่าได้แล้วว่าได้แล้วนี่
อืม เพิ่นอายุหกสิบเอ็ดปีเด้อนะครับพ่อยงเนี่ยให้ฝันเห็นเพิ่นน้ำใดบ่ออกเลยบ้านก็ออกอายุเนาะนะครับเพิ่นมาตกกับหมอรวยดวงมือเหมือนกันหมอรวยกับฝันไว้ในเนื้ออยู่หน้าบ้านพ่อยงนะครับบ้านเลขที่เก้าสิบเจ็ดหมู่สามนะครับก็ขอให้โชคให้มานนะความฝันของพ่อบุญมาเด้อนะครับก็สรุปปานนี้แหละพี่น้องนะครับ แบบนี้แหละคือ คะแนนเสียงเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับตัดให้เก้าเจ็ด เจ็ดแปด เก้าแปด นะครับบ้านที่ขางัวนี่ที่พ่อยงไปขาดนี่คือหนึ่งสี่สองอายุเพิ่นนี่หกสิบเอ็ดปีให้โชคให้มานน้ำพอบุญมาเด้อนะครับในวันนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายที่แบ่งปัน เอฟ ซี นะครับพอได้โชคมานก็จะคอยมาหาพ่อเนาะนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณพ่อหลายที่แบ่งปันให้ลูกให้หลานนำ
นี่มาเลย
ในโชคได้มานะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุเด้อ